เรียนไทย by ครูป๊อกกี้ มาเรียนภาษาไทยกันค่ะ เอาละค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันนะคะ เราลองมาทำแบบทดสอบกันนิดนึงนะคะว่าเราเนี่ยจะมีสติมากน้อยเพียงใดค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกับครูป๊อกกี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่สามชื่อเรื่องว่าครัวป่าค่ะ เอาละค่ะ เรามารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ ไปดูที่ภาพที่หนึ่งค่ะ ไฟ แกะ งอ ห่อ ย่าง สูง นึ่ง ทิ้ง ผัก นก บน โยน ถ้าใครอ่านได้แล้วนะคะ ลองฝึกอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักความหมายของคำกัน เดี๋ยวครูป๊อกกี้จะพาอ่านคำนำเรื่องให้จบก่อนนะคะ คำต่อมาค่ะ คำว่า เมฆ ลอย ปลา หมา ผีเสื้อ มะเขือ มะขาม กิ่งไม้ จักกะจั่น ออกเสียงว่าจักกะจั่นนะคะ จออักกอจัก ไม่ออกเสียงว่าจักนะคะ คำต่อไปค่ะ กระต่าย กระบอก กระทง ใบตอง ใบตองตึง หน้าถัดมาค่ะ หน้านี้จะเยอะนิดนึงนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ เผา ใต้ ทั่ว ราว ยิ่ง หิว มิด บึง ซึ่ง ลึก หุง สุก กูบ แทบ แทน เอย พอก สั่ง นัด งง ทันไหมคะ คำต่อไปค่ะ อบ เปิบ ท่วม พวก พืช พริก น้ำพริก เตรียม แปลก กลิ่น กลุ่ม กว้าง หนา ใหม่ หมก นานา ใบไผ่ สีเขียว ชาวป่า ของใช้ ท้องฟ้า ได้ยิน โยกเยก ข้าวป่า ข้าวบ้าน ข้าวหลาม หม้อข้าว อาหาร ป่าโปร่ง เช้าตรู่ ดินเหนียว เห็ดหอม เดินทาง เนื้อเค็ม ชนิด เมล็ด และสุดท้ายคำว่า ธรรมชาติ มาดูที่หน้าถัดมานะคะ เรามาดูความหมายของคำกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ คำว่าไฟ ไฟคือธาตุอย่างหนึ่งนะคะ ในธาตุทั้งสี่ ซึ่งจะประกอบไปด้วย ดิน น้ำ ลม ไฟ คำต่อไปคำว่าย่าง ย่างหมายถึงทำอาหารให้สุกด้วยการวางไว้เหนือไฟ เพื่อให้เกิดความสุกได้ทั่วถึง คำต่อไปค่ะ คำว่าผัก ผักเป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งสามารถใช้รับประทานเป็นอาหารได้ แกะเป็นชื่อสัตว์นะคะ จะรวมอยู่กันเป็นฝูง มีลักษณะก็คือมีขนปุยแล้วก็หนานุ่ม ขนของแกะนะคะ จะสามารถทำเป็นเส้นใยได้ ก็คือสามารถนำมาทำเป็นเสื้อกันหนาวได้ คำต่อไปคือคำว่าสูง สูงหมายถึงเหนือระดับปกติ ก็คือจะสูงขึ้นเหนือจากระดับปกติ คำต่อไปคือคำว่านก นกเป็นชื่อสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ มีเลือดอุ่น เป็นสัตว์เลือดอุ่น มีอยู่สองเท้า มีสองปีก ลูกออกมานะคะ ลูกนกจะฟักออกมาเป็นเป็นไข่นะคะเด็กๆ คำต่อไปค่ะ คำต่อไปคือคำว่างอ งอหมายถึงมีส่วนปลายโค้งเข้าหาตัวเองอย่างเช่นตะขอ เวลาที่เด็กๆสวมกางเกงหรือว่ากระโปรงนักเรียนสังเกตตรงตะขอดูนะคะ ว่าโค้งเข้ามาหาตัวเราหรือเปล่า คำต่อไปค่ะ คำว่านึ่ง นึ่งหมายถึงทำให้สุกด้วยความร้อนหรือว่าไอร้อนนั่นเอง คำต่อไปคือคำว่าบน บนก็คือในส่วนที่อยู่สูงขึ้นไปนะคะ หรือเหนือขึ้นไปค่ะ มาดูที่หน้าต่อมากันเลยค่ะ หน้าต่อมาคำแรกนะคะ คำแรกคือคำว่าห่อ ห่อหมายถึงหุ้มหรือพันรอบสิ่งของนะคะ ด้วยใบตองหรือว่ากระดาษนั่นเอง ต่อไปคำว่าทิ้งค่ะ ทิ้งหมายถึงขว้าง โยน เท สิ่งที่ไม่ต้องการออกไปนะคะ คำที่สามค่ะ คำว่าโยน โยนหมายถึงทิ้งหรือซัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ออกไปให้พ้นตัวโดยการหงายมือขึ้นนะคะ แล้วก็สะบัดออกไปค่ะ คือคำว่าโยนนะคะ เด็กๆลองหงายมือขึ้น ต่อไปค่ะ คำต่อไปคือคำว่าเมฆนะคะ เมฆหมายถึงไอน้ำที่กลั่นตัวแล้วนะคะ แล้วมารวมกันเป็นก้อนนะคะ เป็นกลุ่มก้อนลอยอยู่บนอากาศที่เรามองเห็นกันนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าผีเสื้อ ผีเสื้อหมายถึงชื่อแมลงชนิดหนึ่ง มีปีกเป็นแผ่นบางนะคะ จะมีอยู่สองปีกก็คืออ่ามีอยู่สองคู่ค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ คำนี้นะคะออกเสียงว่าจักกะจั่นนะคะ ไม่ออกจักเป็นเสียงตีนะคะ ออกเสียงว่าจักกะจั่น จักกะจั่นหมายถึงชื่อแมลงชนิดหนึ่งนะคะ มีหลายขนาด หัว แล้วก็ส่วนของอ่าตรงอกของของจักจั่นเนี่ยจะออกกว้างนะคะ แล้วก็ลำตัวของจักจั่นเนี่ยจะเป็นเรียวเล็กนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าลอย ลอยหมายถึงทรงตัวอยู่ในอากาศ หรือบนผิวน้ำ อย่างเช่นลูกโป่ง เวลาที่มันมีแก๊สอยู่ด้านในแล้วลอยขึ้นไปนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ คำว่ามะเขือ มีใครเคยทานไหมคะ มะเขือนะคะ เป็นชื่อของไม้พุ่ม เรียกว่าไม้พุ่มนะ ชนิดของไม้พุ่มนะคะ ไม้พุ่มชนิดหนึ่ง ผลจะเป็นกลมๆนะคะ จะมีลักษณะคือมีหลายสี สามารถรับประทานได้นะคะ อาจจะมีสีเขียว สีเหลืองนะคะ สีม่วงก็มีค่ะ คำต่อมานะคะก็คือคำว่ากระต่ายค่ะ กระต่ายนะคะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ เด็กๆ มีที่บ้านใครเลี้ยงกระต่ายไหมคะ ฟันด้านหน้าจะอ่าใหญ่ๆโผล่ออกมาสองซี่ค่ะ มีใครมีฟันกระต่ายไหมตอนนี้ สำหรับคำต่อมานะคะ คือคำว่าหมาค่ะ แต่ถ้าหมาจะเรียกเป็นภาษาสุภาพจะใช้ว่าสุนัขนะคะ เด็กๆ หมานะคะ ความหมายของคำก็คือเป็นชื่อสัตว์นะคะ ซึ่งจะเลี้ยงลูกด้วยนม มีอยู่สี่ขานะคะ ขนของหมาเนี่ยก็คือจะเป็นขนคลุมไปทั้งตัวเลย แล้วก็จะมีเขี้ยวแหลมนะคะ คำต่อไปคือคำว่าปลา ปลาเป็นสัตว์เลือดเย็น มีกระดูกสันหลัง เขาจะใช้อะไรว่ายน้ำเอ่ย ใช้ครีบใช่ไหมคะ แล้วก็ ใช้อะไรหายใจ จำได้ไหมคะ ใช้เหงือกหายใจ ต่อไปค่ะ คำต่อไปคือคำว่ามะขาม มะขามเป็นชื่อต้นไม้นะคะ ชนิดหนึ่งนะคะ ผลของมะขามนะคะ จะเป็นลักษณะเป็นฝักค่ะ เรียกว่าฝักนะคะ ฝักยาว เป็นรูปโค้งงอนะคะ เปลือกของมะขามเนี่ยก็จะแข็ง แต่ถ้ามะขามเนี่ยมันสุกแล้วนะคะ นักเรียนมันก็จะสามารถแกะออกได้ง่ายเลย เปลือกสีน้ำตาล จะมีรสหวานแล้วก็รสเปรี้ยวค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่ากิ่งไม้ กิ่งไม้หมายถึงกิ่งไม้เล็กนะคะ ซึ่งจะแตกใหม่นะคะ จากลำต้นนะคะ อันนั้นจะเรียกว่ากิ่ง ก็คือส่วนที่แตกแยกออกไปจากลำต้น คำต่อไปค่ะคำว่า กระบอก กระบอก กระบอกหมายถึงไม้ไผ่ที่ตัดเป็นท่อนหรือว่าเป็นข้อนะคะ เอาจะเอาส่วนด้านล่างของก้นเนี่ยไว้จะใช้สำหรับอะไร จะไว้ใส่สำหรับใส่น้ำอย่างนี้ก็ได้ ใส่น้ำตาลโตนด ใส่ข้าวหลามอะค่ะนักเรียน นักเรียนเคยเห็นข้าวหลามที่อยู่กุมภาวาไหมคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือเขาเรียกว่ากระบอกนะคะ กระบอกข้าวหลาม ต่อไปค่ะคำว่า กระทง กระทง กระทงเป็นภาชนะนะคะ เย็บด้วยใบตองค่ะ หรือว่าใบไม้ หรือจะใช้เป็นวัสดุอื่นแทนก็ได้ เอาไว้ใส่สำหรับใส่ของหรือว่าใส่อาหารเวลาสมัยก่อนที่ ชาวบ้านเข้าไปในป่าไม่มีจานรองอย่างนี้ก็จะใช้ เป็นพวกใบตองหรือว่าใบไม้เนี่ยเอามาเย็บเป็นกระทงนะคะคำต่อไปค่ะคือคำว่าใบตองตึง ใบตองตึงนะคะ คือต้นตองตึงค่ะเด็กๆอ่ะเป็นไม้ป่านะคะ ยืนต้นลักษณะคล้ายๆกับต้นสักก็คือจะเป็นลำต้นใหญ่นะคะ อ่าจะมีเยอะอยู่ทางแถบๆภาคอีสานนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะคือคำว่าใบตอง ใบตองก็คือใบจากต้นอะไรเอ่ย ต้นกล้วยนั่นเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความหมายของคำส่วนวันถัดไปนะคะ ชั่วโมงถัดไปเดี๋ยวครูป๊อกกี้ค่อยจะมาขึ้นเนื้อเรื่องให้นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวครูป๊อกกี้จะมีไฟล์นะคะใบงานให้นักเรียนทำในสมุดได้เลยนะคะ ไม่เยอะค่ะเดี๋ยวครูป๊อกกี้ให้แค่ นิดเดียวก็พอเดี๋ยวแนบไปให้ตรงในประกาศนะคะ เด็กๆกำหนดส่งงานของครูป๊อกกี้ส่งเปิดเทอมเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้านักเรียนกลัวหาย กลัว ไปหลงไว้ลืมไว้อย่างเงี้ยนักเรียนก็สามารถถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูป๊อกกี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูป๊อกกี้ก็ไปแล้วนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ